อึบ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 โอ้ยเบิ่งบางสูบกับอันลูกบอลบางสูบก็สูบลูกโป่งเอามาเติมลมลูกบอลบ่อยเอ้ย
เพื่อสูบแล้วนี่ได้กล้า
เออมันแน่นแล้วจ้าสบายดียามแลงจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องบอยจ้าอามาบอย
สบายดีป่าลุง
เด้อไป
มาแม่เร็ว
นักตีบานเก้า
<laughs> เพิ่นสิซ้อมมือกับแม่เจี๊ยบเพิ่นพี่น้อง <laughs> คือมกคือใจบรรยากาศดีชวนแม่เจี๊ยบซ้อมมือว่าซั่นเอาเบิ่งแม่สิเป็นขาเซียผู้ทั้งนายืนซาเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยว่าว่าอีเฒ่าสิหักทางอยู่บ่นี่ <laughs> อยู่ทางใดมันจักสิแจ้งเฮ้ย
ทางไหน
เอามาจักหน่อยอย่ามาตีใส่มือกล้องเด้อจ้ายับเข้าหากันได้ไก่แท้มุมกล้องบ่ได้จ้อย
ไก่ได้มันจะไก่จะ
แน่บอย
ตกนะ
มันมืดบ่บ่เฮ้ยพังนี่เฮ้ย
ตั้งนี้มันบ่เด่นได้
เป็นบาท
เจ็บคอยอยู่ทางใดวะ
เฮ้ย
เจ็บ
ทางไหนมันบ่มืดทางนี้แล้ว
เล่นทั้งสามผู้
สามก็ได้จ้ะเอามันก็กำหนดมันก็สามก่อนเลยแต่แล้วบ่แรกห้ามตบนะ
สอง สองบาทก็ได้ผู้เดียว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อหามุมกล้องก็เด้อจ้าพี่น้องจ้า
บ่แรก บ่แรกโอ๊ย
<laughs>
โอ้ย
ฮ่า
บ้าน
โอ้ยไปมาแล้วแท้แท้
ตกขี้คุย
ถอดยังไง
มันคือไปยังช่างฮะ
แน่
สาม
มื่นแห้งอะไรมันต้องมีเดินนะมันจะม่วน
ห้อยกะ
โอ้ย
อันนั้นมันก็มีอยู่ตะข่ายมันก็มีหากบ่เฮ็ดขึ้นคือจักเล่นและเล่นโลดเนาะพี่เนาะเฮ็ดขึ้นจบดีอีแล้วเฮ้ย
เอามา
โอ้ย
มึงมึงตี
มึงมึงเจ๊เจี๊ยบบอกมึงมึงเฮ็ดกูบ่เออ
ไปแล้ว
ปล่อยกะตีใส่คนน่ะตี้แหละ
ตีเอียงขึ้นหลังข้าง
มันก็ตายแม่เจี๊ยบผู้แล่นแล้วเนาะพี่น้อง น้องบอยแกล้งแม่เจี๊ยบบ่จัก
เพื่อนมันแล้ว
แล่นมาแล้วแท้ๆ
ไปอีกอ่ะ
อ่ะ
ไป
ตีไปตัวตีเว้ย
เออ มันนั่น
อ่ะโอ้ยตีมาฮอดเครื่องเดินครับเสร็จมา
ตีแห้ง
อุ้ยบอยใจว่าเป็นนักกีฬาเก่า
อยากไปหมดแล้ว น่ะ
แน่
ไปไปแล้ว
โอ้ยเนาะพี่น้อง โชว์เลยไปแล้วเบิดแล้วเบิดโชว์แล้ว
ยังไม่ทันเขาเลย
ยังบ่ทันได้เข้าเนื้อเข้าหนังพุ่นน่ะ
โอ้ยไม่กินเฮ็ดได้แกนเดียว เบิดแล้ว
เบิดแล้ว เบิดความเก่งแล้วบ่บอย
แกนเดียว
อืมตั้งขึ้นก็จังเดาะมาตัว
ไปแล้ว
โอ้ย
บาท
ห้าปานก้อนเนาะตั้งขึ้นแล้วก็จัง โอ้ยซ้ำนั้นกะเจาะห่อโพกโพกเลย ปี๊บ <laughs> พี่น้องเอ้ยจองละหลาน เออ
ตีบ่ฮอด หลายคนนะซอยกัน
มันต้องข้างละซองอย่างหน่อยเนาะ ข้างละสองคน มันก็ซอยกันหับ เนี่ย
ไปแต่ทางนั้น
ตายแล้ว
มันออกแห้ง
ตีไปทางพี่ทางห้า
มันไม่ได้เมื่อยอันย้อนตีดอกมันเมื่อยย้อนอันแล่นเก็บอันลูกบอลนี่แหละลูกบอลเล่นี่แหละเออมืดตึบตื้อตึบตื้ออยู่กองประบวกก็ได้ แน่
มา ตีหัวมันก่อน
โอ้ย ซ้อมไว้ซ้อมไว้ เดี๋ยวอันเบิดฝนแล้วมาดวลกันอีหลีโลดเด้อ
เฮ็ดเดินจะดี
เออเฮ็ดอันสนามจบดี
น่ะ เบอร์นี่เขาตีกัน
เพื่อนนี่กัน เพราะปัดการละลาสองละลานะ ออกไปแล้วเจ็บออกไปแล้ว ออกไปถึงถนนเลย ขี้โคลนนะมึงในถนนนะพี่น้อง คักแน่
โอ้ย ค่ะ
ไปทั้งไม้แล้ว
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว นั่งก่อน
ปี๊บ
กูเลยเล่นเจิงเลย
เบิดบ่บาดนี้
เดา
เบิดสภาพบาดนี้
เปิ้ลอะไร
เดาอีกครับ
เอาดอกเอา จะได้ใจปาดบ่เจ้าตีดที่เอาแคนที่ล่ะ เอานี่อ่ะ
อ๋อเขาเดาะเขามักเดาะทันทีเลย
บ่เอาแคนไปที่ได้จักบาทอ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เวลาอันเล่นกะอันตั้งขึ้นแบบนั้นแหละจังจังส่งให้กัน
โอ้
แน่
มันอ่อนบาน
อ่ะ
เดาะใส่ตีนแล้วตั้ง
เตะมัน
เดาะเลย วันนี้เดาะ
เดี๋ยวแม่เจ๊ตบไป
อืม บรรยากาศยามแลงๆนี่งามๆพี่น้อง
มันบดเถิงเลยกูนั่งกูเล่นบ่
ฝนก็ตกโอ้ย
โอ้ย
ตกทุกมื้อทุกวัน
ไปเคยนั่งสู้ขึ้นเนาะ
เปื้อนเปื้อเนาะ
มา ตบเด้อ
อายุตรงนี้ยังไม่ได้ไปไกล
พอแล้วจะอยู่ห่างกันหลายมันหลุดเฟรมแม่นี่
มา
หมดเกมแล้ว
ป้าลุงก็บ่เห็นแล้วเนาะโอ้ยถอดเกิบใส่เลยแล้วบัดนี้พี่น้อง เออส่งให้กันนะนั่น
ไปจะจุกกันสู้ยกสู้น่ะ
กรรมการก็คันแขวนำพี่น้อง กรรมการบัวก็ได้
ก็เดี๋ยวเล่นเข้ามา
สู้มาทางนี้ที่มันถือเจ้าเลย
เออ
โอ้
<laughs>
สู้มาตั้มมันใกล้คน
โยนให้มึงเต็มปีมากกูจะเจอไหน
ไปพู้นแล้ว
โอ้ พอแล้ว พอแล้ว ค่ำแล้ว ไปหาแต่งอยู่แต่งกินปะ อำลาพาจากแล้วจ้า มา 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 ลาพี่ลาน้องจ้า
บ๊ายบาย ได้เหงื่อแล้ว
สบายดีป้าลุง
โอ้ย ไปแล้วพี่น้อง พบพ้อป้าบัวคลิปหน้าจ้า อัปเดตป้าหลานเพิ่นซ้อมอันมือกัน เรียกเหงื่อว่าซั่น ก็ได้เหงื่อแล้ว ย่าแล้วจ้า ไปแล้วจ้า